นี่แม่กินอะไรอ่ะ
กินผักนึ่ง
โอ้นี่อาบน้ำแล้วดิ
ทำแล้ว
โอ้นี่แม่ทำเองเหรอ
อืม
ทำไมปลาตัวเล็กจังอ่ะ
อ้าวกินตัวใหญ่ไม่ดีหรอกมันใหญ่เกิน
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ยำวุ้นเส้นไม่ใหญ่
โอ้แม่ใหญ่ทำให้แม่มันมีปีกุ้งแห้งด้วยนะ
เด้อ
แล้วตัวนี้ปลาอะไร
ปลาแซลมอน
แซลมอน โอ้แม่ย่างเกลือนะ
เขาให้มาเขาให้มา
เนี่ยแม่ใส่ผักซะเยอะเหมือนแม่ไม่ไม่ตั้งใจกินเนื้อเลยนะ
อ้าวก็กินเนื้อบ้างกินผักบ้าง
เนี่ยเนื้อมันหวานหวานเลยอ่ะเออ
เด้อ อืม
นี่แม่วันนี้เราปาร์ตี้กันใช่ไหมเนี่ย
อืมอืม
นี่มันจดจัดชุดใหญ่เลยนะ
อืมแต่ปลาตัวเล็ก
แล้วไหนบอก แล้วเราบอกว่าก่อนนอนนี่ไม่ไม่ยอมกินอะไรไง
กินได้กินผักได้ อืม
คือตกลงว่ากดดิกดกดกูใช่ปะ
กฎของกูเอง
เออนี่อะไรผักอะไรเนี่ยตัวนี้
ปลาขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายแต่ละอย่างนี่มันให้คุณค่าทางอาหารยังไง
อิ่ม
โอ้ยนี่แม่ไม่หั่นมาเลยเนี่ยไอ้ดอกคะน้าเนี่ย
หั่นทำไมเราหั่นแล้วมันก็เล็ก
โอ้อ๋อนี่แม่ทำเองปะ
อืม
ถ้าขายนี่ขายตัวเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
จานนี้เจ็ดสิบ
อืม
มีน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มไม่มี
เนี่ยกิน
เนี่ยกินแบบรสนี้พอดีแล้วไม่ต้องจิ้ม
อ๋อไอ้ต้องซีฟงซีฟู้ดอะไรอะเนาะ
ไม่ต้องฟูดแล้ว
อ๋อ ทำไมต้องหาแล้วนี่ต้มน้ำอะไรเอาน้ำมาทำอะไร
แช่ตีน
แช่ตีน
อืม
เอาสูตรไหนมาเนี่ย
ใน TikTok
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
มะกรูดห้าลูกเกลือ
มะกรูดห้าลูกเกลือ
สี่ชะเกลือสี่ช้อน
เกลือแบบเกลือแบบไหน
เกลือทะเลเกลือเม็ด
เกลือเม็ด เกลือมะกรูดห้าลูกเกลือ
อืม
สี่ช้อนแล้วน้ำเป็นไง
อืม อุ่นๆพอทนได้ถ้าทนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
โอ้
อืม
แช่ส่วนไหนบ้าง
สิบสิบนาทีมือกับตีนกับเท้า
มือตีนหรือมือมือเท้าพร้อมกันหรือยังไงสิบนาที
มือเท้าพร้อมกันสิบนาที
โอ้เนี่ยนะ
อืม
แล้วเนี่ยทำไมทำไมค่อยๆแตะ
มันร้อน
เลอ เอ้าเออดีว่ะไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่ TikTok
TikTok อีกแล้ว
เออ
โอ้
ไม่ไม่ใช่ใน TikTok เรารู้มานานแล้วแต่ก่อนนี้ก็แช่แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไร
เออ อ๋อแล้วแล้วแล้วเห็นว่ามีน้ำมันอะไรนะเหยด้วยเนาะ
น้ำมันผิวมะกรูดไงหอมนะเหย
เออแต่นี้แม่อย่าเพิ่งทิ้งนะหนุ่มไปวางในห้องนะ
เออ
ว่าเป็นสิริมงคลด้วยนะ
จริงๆมันต้องใส่ตะไคร้ด้วยกับใบมะขามด้วย
อ้าว อ้าว
หาไม่ทันอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันอื่นเราก็หาหามาใส่ทำใหม่
อืม
ทำอาทิตย์ละสองครั้ง
นี่ตอนนี้ตอนที่เราแช่อยู่เนี้ยแต่มันรู้สึกยังไงแล้ว
รู้สึกร้อน
รู้สึก <laughs> แล้วแล้วอะไรนะการแช่แช่อะไรนะมีลักษณะเนี่ย
เพื่อให้เลือดลมเดินดีผ่อนคลายเท้าเรายืนทั้งวันไง
อืม เออ
ยืนทั้งวัน
แล้วแม่บอกว่าแช่อะไรนะกี่นาที
เอ้ยสิบนาที
สิบนาทีเพื่อนๆอยากสนใจก็ลองทำตามดูเนาะ
ลองทำทำดูนะจะ